สวัสดีครับท่านผู้ชม ค่ำคืนวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา ท้องฟ้าเหนือกรุงคียีฟไม่ได้มืดสนิทอย่างที่ควรจะเป็น แต่กลับสว่างวาบขึ้นจากเปลวไฟ และไม่กี่วินาทีต่อมา เมฆเห็ดขนาดมหึมาก็ลอยตัวขึ้นกลางดึก คล้ายฉากในหนังสงครามโลก แต่ครั้งนี้มันคือความจริงครับ รัสเซียยิงขีปนาวุธโจมตีขบวนรถไฟบรรทุกอาวุธของนาโตที่กำลังเข้าสู่ยูเครน เป้าหมายคือเส้นทางรถไฟใกล้คียิฟ กลายเป็นระเบิดลูกใหญ่ที่สุดในรอบหลายเดือน ราวกับทั้งรางรถไฟทั้งขบวนถูกกวาดล้างในพริบตา สิ่งที่ถูกทำลายไม่ใช่แค่เหล็กกับไฟ แต่คือความหวังสุดท้ายของยูเครนที่หวังพึ่งคลังแสงจากตะวันตกครับ ภาพที่ถ่ายได้หลังพระอาทิตย์ขึ้น บันทึกสภาพเหมือนสนามรบ versus สนามเพลิง รางรถไฟพังยับ ตู้สินค้ากลายเป็นเศษเหล็ก นี่คือครั้งแรกที่รัสเซียโจมตีคลังอาวุธ Movement ของนาโตจนสิ้นซาก แต่ที่ทำให้นักวิเคราะห์ทั่วโลกช็อกก็คือ ตลอด สาม ปีครึ่งของสงคราม รัสเซียไม่เคยตัดเส้นทางรถไฟจากโปแลนด์เข้ายูเครนจริง ๆ เลย แม้จะรู้ว่านี่คือเส้นเลือดใหญ่ของการขนส่ง แต่พวกเขาเลือกปล่อยไว้จนถึงวันนี้ทำไมรัสเซียเพิ่งยกระดับคำตอบอาจอยู่ในคำว่าเกมยืดเวลาครับ ย้อนกลับไปเมื่อสงครามเริ่มต้น โลกคาดการณ์ว่ารัสเซียจะพังพินาศจากการคว่ำบาตร แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ตลอด สอง ปีแรก เศรษฐกิจรัสเซียไม่เพียงไม่ล้ม แต่ยังเติบโตได้ด้วยกลไกการเงินที่เหนือชั้น การปรับระบบภายในประเทศ และการขายพลังงานให้โลกตะวันออก แม้ปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจเริ่มชะลอตัว รัสเซียก็ยังยืนหยัด ผลิตโดรน ขีปนาวุธ และรถถังได้มากขึ้นเรื่อยๆ สายการผลิตอุตสาหกรรมทหาร เข้าที่เข้าทางจนตอนนี้สามารถยิงได้ครั้งละเป็นร้อยลูก ซึ่งเกินกว่าระบบป้องกันทางอากาศของยูเครนจะรับมือไหวครับ หลักฐานชัดเจน ช่วงต้นกันยายน รัสเซียยิงโดรนและขีปนาวุธกว่าร้อยลูกใน สอง วัน แค่ตัวเลขก็บอกแล้วว่า รัสเซียไม่ใช่แค่ยังไหว แต่เริ่มบุกแบบหายใจคล่อง ฝั่งยูเครนล่ะ ในตอนที่ทรัมป์กลับมาสู่ทำเนียบขาว และประกาศไม่ส่งอาวุธฟรีให้ยูเครน ยุโรปเพียงลำพังจึงต้องแบกภาระ แต่เงินและคลังแสงเริ่มร่อยหรอ ปืนใหญ่ กระสุน ป้องกันทางอากาศ ใกล้หมดสต็อกทุกด้าน ผลคือยูเครนเริ่มถอย รบได้ยากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในฤดูหนาวที่จะมาถึง เพราะถ้าไม่มีพลังงาน ไม่มีอาวุธ การตั้งรับจะยิ่งยากขึ้นเป็นสองเท่าครับ แต่ท่ามกลางเมฆเห็ดเหนือคียิฟ ประเด็นที่สร้างแรงสั่นสะเทือนมากที่สุด กลับไม่ใช่เพียงรถไฟระเบิด แต่คือวอชิงตันครับ สิบสาม กันยายน เพียงหนึ่งวันก่อนเหตุโจมตี สหรัฐออกมาเรียกร้องให้นาโต้ขึ้นภาษีสินค้าจีน ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยอ้างว่าจีนยังซื้อน้ำมันจากรัสเซีย และส่งออกเทคโนโลยีที่ใช้เป็นอาวุธได้ไปให้เครมลิน แปลเป็นภาษาการเมืองก็คือ อเมริกากำลังโยนภาระใหม่ให้จีน กลายเป็นตัวแปรหลักของสมการสงครามยูเครน แต่ทว่ารัฐมนตรีการคลังสหรัฐกลับพูดต่อว่า ถ้ายุโรปไม่เริ่มคว่ำบาตรจีนก่อน อเมริกาก็ไม่ทำคนเดียว นี่แหละครับ เกมการทูตแบบสองมาตรฐาน ที่แม้แต่สื่ออเมริกันยังบอกว่า นอกจากทำลายความน่าเชื่อถือ ก็แทบไม่เกิดผลอะไรเลย และนั่นคือปริศนาที่น่ากลัวที่สุด เมื่อรัสเซียยังคงยิงได้ ยูเครนกำลังหมดแรง ตะวันตกเริ่มหมดคลัง อเมริกาพยายามกดดันจีน และจีนยังเป็นปริศนาว่าจะเล่นบทไหน อนาคตของสงครามยูเครนจึงไม่ใช่แค่เกมของมอสโกกับคียิฟอีกต่อไป แต่คือมหากาพย์การต่อสู้ของทั้งโลกครับ ฤดูหนาวที่กำลังจะมาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่ายูเครนยังพอมีแรงหายใจต่อไปได้หรือเปล่าครับ